สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับนะ วันนี้เราก็จะมาขยายความนะครับ สิ่งที่ทนายรัชพลนะครับ ได้ออกมาพูดถึงเรื่องเอกสารแฟ้มลับ หรือเอกสารต่างๆ หรือก็พยายามจะสื่ออะไรบางอย่าง FC ครับ วันนี้นะผมได้อันนี้สิ่งที่ผมเข้าใจนะ สิ่งที่ทนายรัชพลท่านได้สื่อเนี่ย ท่านพยายามจะสื่อ นะสื่อถึงการทำงานของตุ่น หรือของอะไรบางอย่าง นะครับ ถึงแนวการต่อสู้ โดยยกพี่นรินทร์ขึ้นมาเห็นไหมครับ นะครับ FC สังเกตไหมทำไมแกถึงพูดถึง รีสอร์ทลับ บ่อยๆทำไมแกพยายามจะพูดถึงรีสอร์ทพยายามพูดถึงชาวหมู่บ้านชาวบ้านที่ ถูกนำตัวไปรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยทำไมแกถึงพยายามสื่อแบบนี้ แล้วก็ ทำไมแกถึง พูดถึงเรื่องเอกสาร นะครับแล้วทำไมแกพูดถึงพี่นรินทร์ วันนี้เรามาขยายความกัน เอาในสไตล์ของผมนะ เอาในสไตล์ของผม ผมมองว่า สิ่งที่ทนายรัชพลสื่อเนี่ย นะครับ สื่อพยายามสื่อถึงการทำงานของตุ่นหรือ เจ้าที่ที่ดาวอังคารแล้วกันอ่ะ เอาว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นเรื่องสมมตินะ เป็นเรื่องสมมติ นะแกพยายามพูดถึงพี่นรินทร์พี่นรินทร์พี่นรินทร์ พี่นรินทร์พี่นรินทร์เนี่ยเราต้องจับจุดว่าสิ่งที่แกพยายามสื่อแกไม่สามารถพูดตรงๆได้ นะครับ FC ครับทนายรัชพลเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดตรงๆอะไรได้แกก็พยายามจะสื่อพี่นรินทร์พี่นรินทร์ เพราะทำไมแกถึงสื่อถึงพี่นรินทร์นะสิครับ เพราะมันเป็นการทำงานของ ที่พี่นรินทร์ตกเป็นแพะที่ ต้องเข้าไปอยู่ในจองเรือนจำ แล้วก็ ศาลฎีกาสั่งยกฟ้อง ทำไมแกถึงพูดเรื่องนี้เพราะว่า ทีมงานทำงานเนี่ย เจ้าที่เป็นชุดเดียวกัน ที่ทำกับลุง ชุดเดียวกัน นะชุดเดียวกัน ซึ่งมันเป็นชุดเดียวกัน เข้าใจไหมครับ ทนายรัชพลก็พยายามชี้หรือเปล่าว่า ให้สู้แนวนี้หรือเปล่าว่าการทำงานของเจ้าที่เนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยผมก็ไม่สามารถที่จะพูดอะไรลึกได้นะ หรือเปล่า แกพยายามสื่อว่า สื่อให้ สู้ว่า เจ้าที่ตัวตุ่นเนี่ยเจ้าที่ตุ่นเนี่ย ชุดเนี้ยคือทำงานพลาดเคยทำงานพลาดมาก่อน นะครับดูเคสอย่างพี่นรินทร์เห็นไหมครับ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่แกพยายามที่จะสื่อ แล้วเอกสารที่แกมีเนี่ย เอกสารที่แกมีเนี่ย มันก็จะเป็นชื่อที่ผมคิดนะ มันก็จะมีชื่อการทำงานของหัวหน้าทีมที่ทำงานทำคดีของพี่นรินทร์เนี่ย ซึ่งมันเป็นชุดเดียวกันกับการทำคดีของลุง ลุงไหนไม่รู้นะลุงไหนผมไม่ทราบนะ ลุงไหนผมไม่ทราบนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทนายรัชพลพยายามสื่ออันนี้ผมคิดนะวิเคราะห์เองนะไม่เกี่ยวกับใครนะเป็นความคิดส่วนตัว เป็นความคิดส่วนตัวอาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่แกพยายามสื่อแกพูดบ่อยมากเลยทุกไลฟ์เลยนะครับเรื่องของพี่นรินทร์เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วก็เรื่องของรีสอร์ทอะไรพวกนี้ เราพยายามเราต้องจับใจ ความให้ได้นะพี่สิ แกพยายามสื่อแหละว่าการทำงานของเจ้าที่เนี่ยมันไม่ มันมีการพลาด นะครับมันมีการพลาดแล้วก็ มันมีการอะไรมากมาย ในการทำงาน ดูจำพี่นรินทร์เห็นไหมครับ
Front.
เพราะฉะนั้นสิครับแกก็พยายามที่จะสื่อตรงนี้แหละ นะครับแกก็พยายามที่จะสื่อตรงนี้ให้กับ พวกเราได้เข้าใจกันนะครับว่า เจ้าที่ตุนเนี่ย ทำงานพลาด พยายามชี้ ให้ป้าสู้เรื่องนี้หรือเปล่า เราลองมามองกันนะ ไม่มีอะไรอ่ะ FC ครับผมมองผมคิดแค่นี้แหละ ผมคิดว่าสิ่งที่ทนายรัชพลพยายามชี้เนี่ย นะ พยายามชี้เรื่องนี้หรือเปล่าให้เราสู้ถึงเรื่องการทำงานของเจ้าที่ที่มันมีประวัติในการพลาด อะไรอย่างเงี้ย เอกสารแฟ้มต่างๆนานาเนี่ยนะครับแล้ว หัวหน้าชุดในการทำงานเนี่ยหัวหน้าทีมเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าที่ตุนเนี่ยซึ่งมันเป็น ชุดเดียวกันที่ทำคดีของลุงนะช่วงนั้นนะเข้าใจครับ ผมก็มองออกเลยว่าแกพยายามสื่อถึงอะไรอ๋อพยายามสื่อถึงเรื่องนี้นี่เอง อันนี้พวกนี้คือผมเดานะผมคาดเดานะ ผมคาดเดาว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ผมคาดเดา มันอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้สิ่งที่ทนายรัชพลคิดอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้นะครับนะ แต่นี่คือสิ่งที่ผมคาดเดา แล้วคิดว่าน่าจะเป็นน่าจะใช่ น่าจะเป็นน่าจะใช่ นะครับ ก็เลยมาทำคลิปนี้วิเคราะห์ขึ้นมานะครับไม่ได้ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปละเมิดใครนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ดูหมิ่นหรือว่าละเมิดใครแต่ว่าพยายามสื่อให้ทุกคน เข้าใจว่าสิ่งที่ทนายรัชพลแกพยายามสื่อเนี่ยคืออะไร นะครับ ความหมายคืออะไรแล้วก็ สื่อเรื่องอะไร นะครับสิ แค่นั้นครับ นะแล้วก็เอกสารเนี่ยมีจริงนะครับเอกสารมีจริง เอกสารเนี่ยมีจริง ที่ทนายเอามาโชว์นั่นคือแค่คือส่วนหนึ่ง เอกสารนั้นมันมีจริงนะสิครับนะ ที่ทนายรัชพลเอามาโชว์นั่นคือนั่นมีแค่ส่วนหนึ่งนะครับทุกท่าน แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับ แต่ว่ามันมีเยอะแต่แกไม่สามารถที่จะเปิดได้ อย่าลืมครับว่าทนายรัชพลเคยทำคดีนี้ แล้วแนวทางการต่อสู้อ่ะไม่ใช่แนวนี้ ที่ผมทราบมานะครับไม่ใช่ น้องเดินตามหมากขึ้นไปไม่ใช่แนวนี้ครับไม่ใช่แนวนี้เลย ที่ผมทราบมานะครับ นะครับ ที่ผมทราบมานะครับนะ แต่แกจะสู้ ในอีกสไตล์ของแก ซึ่งผมไม่ขอพูดดีกว่า นะครับแต่นั้นอยากให้ทุกคนได้เข้าใจว่าสิ่งที่ทนายรัชพลออกมาพูดตอนเนี้ย พยายามพูดถึงเรื่องเนี้ย แกพยายามสื่อถึงอะไร แต่แกไม่สามารถที่พูดตรงๆได้หรอก มันมีนัยยะ และมันเป็นข้อมูลที่ดีนะมันเป็นสิ่งที่ดีของป้านะครับผมมองว่าสิ่งที่ทนายรัชพลพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับใจความก็ต้องเข้าใจกันว่าสิ่งที่ทนายพูดนี่คืออะไร แต่นี่ผมก็เลยมาขยายผมอาจจะขยายผิดก็ได้ ทนายรัชพลอาจจะไม่ได้คิดอย่างนี้ก็ได้ แต่ผมเชื่อว่า สิ่งที่ทนายรัชพลต่อสู้คดีให้กับพี่นรินทร์เนี่ย มันมีนัยยะในคดีนี้ มันมีนัยยะในคดีที่ลุงโดนนี้ผมคิดอย่างนี้นะ นี่เป็นความคิดส่วนตัวนะ พี่ผมคาดเดาเอา นะครับโอเคครับใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับฝากกดติดตามครับ นะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แต่คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับนะ เรื่องสมมุตินะครับเรื่องสมมุตินะเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติครับ